สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ่นสิมีแนวเซอร์ไพรส์น้อง TL เนาะที่น้อง TL เคยอยากได้ ป่ะเดี๋ยวน้องไปน้องปิ่นพาไปเบิ่งเนาะ นี่น้อง TL อยากได้อ้นมื้อนี้บ่ให้น้อง TL มานำเนาะเซอร์ไพรส์น้อง TL เพิ่นอยากได้กะขอบใจพอดีเพิ่นเนาะซื้อให้เนาะ
เพิ่นไปอันโรงเรียนบ่เพิ่นบ่ได้มานำ
จ้าสจอาทิตย์ทองรอดเนาะที่เพิ่นให้ ให้ของขวัญน้อง TL ย้อนหลัง ก็เลยมาซื้อให้เพิ่น
ตัวนี้หก
ตัวตัวผู้บ่ตัวแม่ไหม
ตัวตัวนั่นผู้ทั้งสอง
เอ้า
คันตัวแม่น่ะมันจะคู่ละห้าพัน
บ่
น้อยจะฮอดโลแล้วแหน่แปดขีดละแม่ซื้อมาหันตัวละสองขีดนึงเด้
อืมบ่มีตัวแม่ติอยากได้ตัวแม่
อันตัวแม่มันก็เพิ่มอีกจังซี่นะแต่มันก็สั่งได้ก็โดนเพื่อจะได้มาเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยส่งเขาเฮ็ดงาน
จ้า อ๋อ ถามอยู่อั่นอุดรก็เบิด
อืม
อยู่ฟาร์มอุดรเขาขายคู่ละ คู่ละสามพัน
สองขีดอืมเขาก็ยานมได้หั่น
บ่
เออเขาก็ยานมตัวนี้มันได้อันนี้แล้วถามถามมาถามมาให้เขาสั่งเบิ่งให้นำแหมจะได้รู้จักว่าอัน
<laughs> จ้า จักว่าจะขีดเนาะ
เออจะขีดสองขีดนี่ถ้าตัวผู้ตัวเมียมันมันจะคู่ละห้าพันอันนี้มันตัวผู้
ที่เอามันวนอยากได้เด้เดี๋ยวนี้ก็เลยได้ซื้อให้
เออ นึกว่าลืมแล้วขายอันเงาะขายไปดำให้ดำหน้านึกว่าลืมกัน <laughs> ยังจังได้อยู่ติ
เออมันเป็นตาแพงที่เอาเลยอยากได้
เออเออ
ก็สิเอาไว้เพิ่นจักตัวนั่นแหละ
โอ้ตัวเกือบโลแล้วเนาะ อืมเกือบโลเนาะ
จ้า
โอ้
เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเซอร์ไพรส์น้องที่เอาตัวหนึงเนาะ
<laughs> เวลาจับมัน
สุดท้ายก็ได้ตัวหนึ่ง
อ่ะ เวลาจับนี่ขันมันใหญ่มากเนาะเฮาจับมันอย่าไปจับมันจังซี่
จ้า
แล้วก็อย่าไปตบตบตบจังซี่มันจะตื่นก่อนที่จับนี่จับหางมันขึ้นไว้แล้วแล้วก็ลูบมาจังซี่นี่จะลูบมาจังซี่มันจะฮู้
อ๋อ อื ม ต้องบอกที่เอาละ
อืม
จ้า
<laughs>
อุ้ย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 ื
อ ม
ไปแบบนี้
ใจอันนี้โอ้ยดีใจเป็นหยังแล้วเนาะเพิ่น
ดีใจแล้วเพิ่น
อืมอืม
ไป
ตื่นเต้นอยู่ตลอด
จับเมื่อแล้วแม่
เออมันมันอาบคันหน้าร้อนอาบน้ำได้นำนะ
จ้า
อาบน้ำเนี่ยเอาลิจอยสาให้มันแล้วก็มาดมมาหอมมาเล่นน้ำจนใส่กะละมังเล่นกะละมังที่แม่ให้ใส่กบไปหั่นล่ะนั่นล่ะกะละมังมันอาบน้ำบ่ล่ะ
อืม จ้า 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 เดี๋ยวเอามือให้เพิ่นกันบัดนี้
เนี่ยเข้าใจแล้วล่ะ
จ้า เดี๋ยวเราค่อยไปให้น้องที่เอวเนาะบัดนี้นะ เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์น้องที่เอวเด้ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เอาไปเซอร์ไพรส์น้องทีเอวให้น้องทีเอวมาเปิดเบิ่งในรถ ตอนนี้เขาก็เอาอ้นขึ้นรถแล้ว <laughs> อยู่ใต้รถ รถก็หกแน่ มีแต่ขี้ดินพุ่นนะ ปั๊บเมื่อมาหาน้องTL ให้น้องTLตั้งชื่อให้เด้อบัดนี้ ปะเดี๋ยวเขาเมื่อถ้าเบิ่งน้องTLว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ถ้าลุ้นพร้อมกัน ตอนนี้น้องที่ปิดกลับมาฮอด น้องTLเราพอดีน้องTLลงมาเล่นน้ำเอื้อยเนาะเลิกโรงเรียนมา ลงมาเล่นกับน้องปาล์มน้องไอดา สวัสดีค่ะนักเรียน
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังนี่
เล่นกระโดดยาง
บ่
เฮ้ย
มื้อนี้มีแนวมาเซอร์ไพรส์เด้
ไม่อยากนะ
ฮะ
ไม่อยากนะ
อิหยัง
ไม่อยาก
ดีใจบ่
ไม่
มีหยังมาเซอร์ไพรส์
อยากนะ เปิดเปิดเปิด
ฮะเปิดบ่ได้ดอกแม่ล็อกไว้อยู่ ปล่อยให้ดีใจก่อน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนท่าอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปเปิดให้เด้อ
เอายืนเลย
บอกซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวน้องปีสิเปิดล็อกให้น้องTLนะ หาดูซิมีอะไรบ้าง หาดูซิ เบิ่งดูมันแล่นหนีแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาเบิ่งดู คันหาเห็นแล้วได้พี่อยู่ทางหน้าพี่น่ะ
ไปเลย ก็เอาไง
บ่มีดอก อีหยังอีไรเห็นหยัง
ไม่มีเลยอ่ะพี่เอล
พี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อยู่พี่ทางในรถพี่ ดีใจแฮง
ใช่
ใส่หาเบิ่ง
ไหนไหนพี่เอล
บ่มีทางแถบมันอยู่ทางหน้ารถ หาเบิ่งดีๆดิเลย ทางหน้ารถ ก้มลงไป ก้มลงไป เฮ้ย อย่าได้มันมันสิกัดได้อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้
มันหยัง
หือ
แม่อุ้มให้นะ
นั่น นั่น
แม่
เป็นอะไร
ดีใจ
ดีใจ อย่าเอามือลงเด้อ
เฮ้ย
อีล่าอย่าเอาขาอีล่าลงไปเด้อ
พี่อยาก หยัง
ตอนนี้น้องกำลังตกใจอยู่
น้องมาที่นี่แมน น้องมาที่นี่แมนของเจ้าของวะ
ฮะคุณได้ทางหลังได้พอกัน ดีใจอยู่อ่ะ
ใจ
เมื่อนะวันนี้เนาะ
แม่เขาบอกเอาตัวอ้นน้อยที่เรามาอุ้ม
อ๋อก็ตัวเดียวนี่แหละลูก
รองเท้า
จ้าเดี๋ยวแม่เอาให้ เป็นอะไร
ดีใจ
หันหน้ามาเด้อ หืมดีใจแฮง
แม่
ได้แล้วดีใจแฮงว่ะ
แม่เอ
อย่าดื้อได้อวันนี้ซื้อให้และเด้อ
จ้ะนั่งวันนี้
เห็นน้องน้องยังตื่นปิดประตูเขาเร็วมา มันญาติเร็วๆ เออ
น้องตกใจเลยนะแรงขึ้น
ดีใจแฮง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวค่อยลงมาอีกแล้วนะ
นาเอ
เอากะซีได้
นาเอซื้อตัวอ้นน้อยมาเลี้ยง
เอากะซีได้อ้อยดำมาไว้ให้มันเนาะกับไอ้
มาเบิ้ง
บ่อดินให้มันอยู่
นาเอเทศที่เลี้ยงโจอ้นค่ะ
เดี๋ยวไปเอารองเท้าให้ นี่นะโอนเอา น้องยังตกใจเยอะ ต้องเฮ็ดให้ลึงจังหน่อย ตกใจตอนเอาขึ้นรถมาแล้วเนาะ ก็เลยได้ใส่กล่องโฟมไว้ก่อนเพราะว่ายันมันออก เดี๋ยวเขาค่อยเอายกบ่อดินลงมาเนาะอยู่ไอ้บ่อปุ่น อยู่ทางหลัง รถใหญ่ ที แอล
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปิดครั้งนี้ก่อน
โอ้ ผู้ใดมานี่ ผู้ใดมาเนาะนี่
สวัสดีครับ สุขสันต์วัน
โอ้
ฝนก็หอดโอ้มากับฝนครับ
คือ คืออ้วนคือพีขึ้นแท
อ้วนปะ
้
กินข้าวแซ่บแซ่บกลับบ้านนะไป
บ่
เอิ้นเอิ้น
ได้นมบ่นี่นักเรียนนี่
ได้นมได้นมได้นม
นี่นี่นี่ ยนนุ่มสินะ
ไป
อืม
เป็นสาวแล้ว
เอาไปคืนบ้าสะ
เป็นสาวแล้วที่เอานะไปโรงเรียนเป็นไง
อืม อืม
กินฮอดปะกินฮอดอะไรปะหอมหอนแน่นะ นี่อ้วนปะ
ให้ลง
นี่อย่างนี้
เอาอันนี้ให้น้องอ้น
ไปเอาไปให้น้องอ้นเด้อวันนี้เด้อ
นะเอเอาไปให้น้องอ้นแล้วได้
กินน้ำเนี่ย
จ้ะไปยัง
มาได้ของน้องอ้น
แหนน้ำเนี่ยแหน
ของน้องอ้น
เอาแหนใน
เอาอ้นไปลบแครอท เอาเข้าไปไว้ทางในห้อง
แม่เปิดประตูให้แน่บ่
จ้ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอามาให้ แป๊บนึงเด้อ แต่เดี๋ยวแม่เปิดไฟกันเด้อ
จ้ะ Happy birthday to you
ไปโรงเรียนน่ะเอา ที่เบอร์ยัง ให้น้องอ้นดู ค่อยๆน้องตกใจ นั่นแหละเดี๋ยวน้องก็กินวะนี่ <laughs> น้องอ้นยังตกใจเยอะนะ
อีกกันนึงอ่ะ
หืม
เอาอยู่ปะ
เดี๋ยวเหรอ
นั่งดมกิน
มา
ว่าแม่นอ้อยมันบ่
น้องยังตกใจอยู่
ไปมองเสียกัน
อุ้ยแดดมาแล้ว
โอ้ยแดดแล้วบอกคุณนะฝนมาแล้วพี่น้อง
เลี้ยวเลยได้เห็นสาวอีก บาทเดียวกักเลยดิ
ฝนมาแล้ว
ไอ้นี่
ฝน
เลี้ยวเลยได้เห็นสาวอีกเนี่ย เหลือจะใส่
อ่า เบิ่งฟ้าพี่น้อง เบิ่งดูนี่
แม่ดูแลน้อง
มืดตึ๊บเลย
แม่ดูแลน้อง
มืดตึ๊บเลยฟ้า
กีกับเกียเหลมเหลือเกียงมันกิน
เอา ได้เอาไปขึ้นได้นี่คันน้องโอนนี่จ้ะ โอเคปะ อย่าเฮ็ดน้องตกใจลูกอย่าเฮ็ด
น้องด้วยน้ำลายคุณ
อย่าเอามือเข้าไปนะ เป็นอะไรได้โอนล่ะ
ดีใจ
อย่าอย่าเอามือแย่น้องอย่าเฮ็ดมันลูก
จ้ะ
ดีใจ สิเว้ายากบ่บัดนี้
อืม
อย่าเว้ายากเด้อซื้อให้ละเด้อ
จ้ะ
ได้โอนละอย่าเว้ายากเด้บัดนี้
จ้ะ
เอาฝากฝากกับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลด้วยนะคะ
เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม
คลิป่นี้น้องปินกับน้องเถี่ยวกับศิลาลงไปแล้วบ๊ายบายป้ากับลุงก่อน
บาย
สบายดี
บาย